Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง mobile suit ห้าดาวสาย Lethal นะครับที่มีชื่อว่า Darilbalde ในวงเล็บ New Armament นะครับผม mobile suit ตัวนี้เป็นประเภทฟื้นฟูนะครับที่ยืนอยู่แนวหน้านั่นเองนะความถนัดภูมิประเทศนะครับผมก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินจะได้รับโบนัสนะครับส่วนน้ำเนี่ยสามารถลงได้นะครับผม เรามาดูค่า status Darilbalde กันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลย เอช พี จะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับโจมตี beam หกร้อยนะโจมตีวัตถุสามร้อยนะครับป้องกัน beam สองพัน ป้องกันวัตถุก็ สองพัน นะครับ critical damage อยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับแม่นยำ สองร้อยสามสิบสอง หลบหลีก สองร้อยสามสิบ ว่องไว สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และฟื้นฟู เอ็น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับจากค่า status นี้นะเราจะเห็นว่า เอช พี แล้วก็เรื่องของค่าป้องกันนะครับ เอช พี นะกับค่าป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเออจริงๆเขาเป็นประเภทสายฟื้นฟูนะค่าป้องกันเนี่ยมันจะอยู่ที่แถวๆประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแต่นี่ให้มาอยู่ที่ สองพัน เลยนะแล้วก็ เอช พี เนี่ยสูงมากๆนะครับผมอันนี้มันเกี่ยวโยงกับ skill ที่เขาจะใช้ด้วยนะครับอ่า skill ของเขาเนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของ เอช พี ซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นค่า status นี้เขาเลยอวย เอช พี ให้นะครับผม ต่อมาเรามาพูดถึง skill นะครับ skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่า Decision Marking Extension เอ ไอ นะครับขณะเริ่มต่อสู้นะพรรคพวกทั้งหมดนะครับผมจะมีการติดสถานะเกราะเบาให้นะครับอัตราในการแสดงผลเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ วินั่นเองนะแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองให้กับทั้งทีมเลยนะครับความทนทานของ barrier นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับผมแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สามพัน ขึ้นไปนะครับตัวเองนะครับผมจะมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะอ่าติดสถานะต้านกับดักอยู่ที่ เจ็ดสิบ วิด้วยกันนะครับก็น่าจะเกือบทั้งเกมเลยนะแล้วก็ติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับเริ่มเกมมาก็บวกไปอยู่ที่สามเวลนั่นเองครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สองนะครับผมมีชื่อว่ากันเบดนั่นเองนะโจมตีแนวหน้านะครับผมลำแสง beam ตัวเองนะครับจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้นะครับแล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่สองเวลนั่นเองนะครับและติดสถานะ Overheal ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูของ Overheal นะครับก็จะฟื้นฟูให้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอัตราในการคูณก็จะคูณ เอช พี ให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สามนะครับมีชื่อว่า Circle Cloud นะครับโจมตีแนวหน้าลำแสง beam นะครับพรรคพวกสองตัวนะครับผมเป็นพรรคพวกที่มี เอช พี เหลือน้อยที่สุดสองตัวนะครับจะมีการติดสถานะฟื้นฟูต่อเนื่องให้นะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูต่อเนื่องก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวินะครับ เอช พี ก็จะฟื้นฟูไปอยู่ที่ สิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สี่นะครับผมมีชื่อว่าดายาอัมบิกะนะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ พรรคพวกหนึ่งตัวนะครับผมพรรคพวกที่มีพลังโจมตีลำแสงบีมสูงสุดนะครับ จะติดสถานะกัดให้นะครับ เอช พี ความทนทานของกัดนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะ แล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่หนึ่งเวลนะครับ อ่ะมีการติดสถานะ Overheal ให้เช่นเดียวกันนะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูของ Overheal จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราในการคูณของ เอช พี จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมานะครับผมพรรคพวกหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นพรรคพวกที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะครับ จะติดสถานะกัดให้เหมือนกันนะครับผมอ่าชิวความทนทานของกัดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ติดสถานะ limit break ให้บวกหนึ่งเวลเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ Overheal ให้เหมือนกันนะครับ Overheal ก็ เอช พี จะ heal ให้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราในการคูณก็จะคูณ เอช พี ให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเป๊ะนะ ส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการชาร์จ อี เอ็น ให้นะครับ อ่า อันนี้จะชาร์จ อี เอ็น ให้แต่ตัวเองเท่านั้นนะ ก็จะชาร์จอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผม ท่าไม้ตายมีชื่อว่ากัสซ่าอิวาร่านะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ โจมตีเดี่ยวนะครับผม เน้นศัตรูที่มี เอช พี ต่ำที่สุดนะครับ ลำแสงบีมติดชะงักนะ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีสถานะใหม่นะ ก็คือแปลง เอช พี แนวเล็บความเสียหายนั่นเองนะครับ อัตราในการแปลง เอช พี จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อัตราแปลงจำนวนเท่านะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อันนี้น่าจะเอามาคำนวณจากชิวของ Overheal นะครับผม อ่ะต่อมานะตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองให้นะครับ เอช พี ความทนทานของ barrier คุ้มครองนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนั่นเองนะ แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ สามพัน นะครับ ต่อมามีการติดสถานะกัดให้ด้วยนะครับผม ชิวความทนทานของกัดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะ และสุดท้ายนะครับติดสถานะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองด้วยนะครับ ก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายรีทอนะครับผมมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือจะออกมาใช้อยู่แล้ว สี่สิบ วิหลังจากเกมเริ่มนะครับผม โจมตีแนวหน้านะ ลำแสงบีมนะครับ ติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการแปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายด้วยนะครับผมก็เป็น skill ใหม่นั่นเองนะครับ อัตราในการแปลงเนี่ยจะแปลง เอช พี ของตัวเองอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราในการแปลงจำนวนเข้าก็จะแปลงให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ตัวเองนะจะมีการติดสถานะกัดให้นะครับชิวความทนทานของกัดก็จะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะ แล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับ อันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่ สาม เวลนะ และสุดท้ายสถานะ Overheal นั่นเองนะครับจำนวนในการฟื้นฟูของ Overheal จะฟื้นฟูให้ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม แล้วก็อัตราในการคูณของ เอช พี ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Darilbalde New Armament ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะ คือผมไม่ค่อยชอบที่เขายืนอยู่แนวหน้านะครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะ สิ่งที่ไม่ชอบก็น่าจะมีอยู่แค่นั้นนะครับ ประเด็นที่สองต่อมานะครับผม อันนี้จะมาพูดถึงข้อดีของเขาแล้วนะ ก็คือมีการติด limit break ให้กับ mobile suit ด้วยนะครับ เออ ติด limit break ให้กับ mobile suit ที่โจมตี beam สูงสุดหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ mobile suit ที่ เอช พี ต่ำที่สุดณเวลานั้นนะ ณขณะนั้นเลยนะ อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขานะ แล้วก็มีการติดเอ่อสกิล Overheal ให้ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ Overheal เนี่ยจะเป็น shield ในรูปแบบใหม่นะครับ ตอนนี้เรามีสาม shield สี่ shield ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ่อ มีอะไรบ้างอ่ะ เอ่อ barrier คุ้มครองนะครับ แล้วก็มีสถานะกัดนะ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือ shield ของ Overheal นั่นเองนะครับ เออ เยอะมากนะ จัดเข้าไปนะครับผม อันนี้คือข้อดีของเขาข้อแรกที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่สองนะครับผมที่ผมเห็นเลยนะ ก็คือ mobile suit ตัวนี้เป็นประเภทฟื้นฟูใช่ไหม แต่ว่าเขาเอา เอช พี ของตัวเองไปทำ damage ครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่สองเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับผม แล้วก็เรียกง่ายๆว่าเขาเอาเรื่องของอ่าสามสถานะการป้องกันนะ ที่มันเกี่ยวกับ shield นะ ที่มันเกี่ยวกับโล่ไอ้พวกเนี้ยมาใส่ในตัวนี้นะครับอ่ามี barrier คุ้มครองอย่างที่บอกไปนะครับผมมีสถานะกัดแล้วก็สถานะใหม่คือ Overheal นั่นเองนะครับผมยัดเข้าไปด้วยนะอ่าตัวนี้นะครับ ไอ้ที่มันเจ๋งสุดเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายรีทอนั่นเองนะ เพราะว่าท่าไม้ตายรีทอเนี่ยคือมันฟาดทีเดียวคือมันแนวหน้าทั้งแนวเลยนะครับ แต่นี้เป็นดาบสองคมนะครับ มันเป็นดาบสองคมก็คือถ้าหากว่ามีการติดสถานะเคาน์เตอร์อีนี่ไปด้วยนะครับผม เออ มันโดนด้วยนะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผม ไม่แน่นะ ในอนาคตมันอาจจะมีการแก้ไขด้วยก็ได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้นะครับทำความเข้าใจของเขานิดนึงนะครับผม ไม่ต้องสนอะไรมากเลย เน้น เอช พี อย่างเดียวนะครับ เอา เอช พี ไปเยอะๆ เอาไปให้สุดนะครับผม เออ ได้ สองแสน ยิ่งดีนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ